นี่คือเครื่องขูดมะพร้าวรุ่นตั๊กแตน โครงสร้างเครื่องขูดมะพร้าวทำจากสแตนเลสสตีล food grade สามศูนย์สี่ ใช้ขูดมะพร้าวเพื่อนำไปคั้นกะทิทำอาหาร หรือทำขนมไทย สามารถขูดมะพร้าวได้ในปริมาณมาก เครื่องขูดจะดูดลงไปเอง ตัวเครื่องทำความสะอาดง่าย สามารถเทน้ำลงไปที่ลูกขูดได้เลย น้ำจะไหลออกมาด้านหน้าโดยไม่โดนส่วนที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า ขนาดตัวเครื่องมีความกว้าง เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ความยาว สี่สิบหก เซนติเมตร และความสูง แปดสิบสอง เซนติเมตร หมอนขูดขนาด แปด นิ้ว เราประกอบมอเตอร์ให้ถึง สอง แรงม้า น้ำหนักรวมมอเตอร์ หกสิบสอง กิโลกรัม น้ำหนักไม่รวมมอเตอร์อยู่ที่ สามสิบเจ็ด กิโลกรัม รับชมสินค้าของเราได้ที่เว็บไซต์ บรมจักรกล ดอท คอม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ หก ห้า แปด สอง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง หรือสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางได้ที่ Line แอด Account ที่ แอส ไอ บี อาร์ เอ็ม เจ เค ย้ำ บี อาร์ เอ็ม เจ เค มีแอดนำหน้า หรือสอบถามภายในแชท บรมจักรกลส่งจริงส่งด่วนมั่นใจทั่วไทยทั่วโลก